สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็ในสูตรนี้ยินดีด้วยนะครับหลายท่านก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับหลายท่านก็สูถูกนะครับเยอะอยู่นะครับสำหรับในสูตรนี้เพราะว่าเป็นสูตรบนตรงๆนะครับซึ่งลงงวดเนี้ยนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับลงเป็นงวดที่สิบสาม นะครับก็สิบสามงวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับซึ่งงวดแรกที่ลงให้ไป งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดแรกที่ลงให้ไปก็มานะครับเนี่ย เนี่ยมาจับ ถ้าจับดีๆก็เข้าสามตัวนะครับเดี๋ยวในงวดนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมหาตัวเลขนะครับตัวเด่นนะครับสักตัวสองตัวเนาะมาจับกับสูตรนี้นะครับเพราะว่าเผื่อนี่ครับอาจจะโชคดีถูกสามตัวกับสูตรนี้นะครับก็ลงในงวดหนึ่งสิงหาคมนะครับลงงวดแรกเนาะสถิติก็คือเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดนะครับก็งวดนี้สิบสองนะครับแล้วก็สิบสาม ในงวดนี้นะครับนี่ ก็ตรงๆเลยนะครับห้าสิบนะครับผลออกเจ็ดห้าศูนย์ก็ ห้าสิบนะครับตรงๆนะครับ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรบนอ่านะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับในคลิปถัดไปเพราะว่าสูตรนี้นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเข้าบ่อยนะครับเข้า หลายงวดติดแล้วนะครับหลังๆนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรสูตรนี้นะครับชื่อสูตรว่าสูตรอะไรดีนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ งวดสุดท้ายที่เข้าไปก็ มาล่างเนาะเป็นสูตรบนนะครับเนี่ย เนี่ยแต่ก็ยังหลักหน่วยก็ยังมาดูอยู่นะครับ นะ งวดที่ออกเจ็ดสองห้านะครับ ก็งวดก่อนนะครับงวดก่อนที่เข้า ก็เข้าเต็มๆไปนะครับงวดวันที่หนึ่ง เนี่ย สูตรเนี่ยนะครับ เนี่ยก็มาหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับในงวดนั้น อ่าหนึ่งห้าก็ยังมีติดบนเนี่ยเนี่ย ถึงจะเข้าถึงจะหลุดก็ก็ยังมีติดบนมาอยู่นะครับก็เลยเดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมมาจับนะครับ เนี่ยมาหาหลักหน่วยให้ดูนะครับก็เผื่ออาจจะมาจับกันกับสูตรนี้เนี่ยนะครับ ก็เนี่ยก็อาจจะได้ตัวเด่นก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็อาจจะเหลืออยู่ สองชุดเนาะเก้านะครับหลักหน่วยเก้ากับศูนย์เนี่ยเนี่ยก็อาจจะคัดให้น้อยกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมนำสูตรนี้นะครับเนี่ยเป็นของสูตรนี้นี่นะครับเนาะ ผมแยกหลักหน่วยออกมาเป็นตารางแบบนี้ เนี่ยนะครับก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่งวดติดแล้วนะครับในหลักหน่วยสี่ตัวยังไงก็ติดมาตัวหนึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมมา สรุปกันกับสูตรนี้นะครับเอาสูตรนี้ไปก่อนนะครับก็คลิปถัดไปเดี๋ยวเป็นสูตรอะไรดีนะครับเนาะอ่านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์นะครับใครพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเม้นมาครับเม้นมาขอให้นะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับเม้นมาเฮงเฮงรวยๆแล้วทุกท่านจะเฮงเฮงรวยๆนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็ใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ยังไม่โชคดีก็ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ก็ขอให้ถูกหวยนะครับเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ผลในงวดล่าสุดนะครับออกศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับแล้วก็สอง สาม เสียดายเนาะสอง สาม สาม สองผมไม่ได้ตามจากงวดที่แล้วนะครับซึ่งเป็นอายุผมนะครับบางท่านก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับเราจะมาหาตัวยืนก่อนนะครับตัวยืนก็คือจะนำไปบวกนะครับ ทุกๆหลักเนาะหลังจากที่คำนวณเสร็จนะครับ ก็คือเราจะนำในหลักแสนก็จะเป็นศูนย์ ตามด้วยหลักหมื่นจะเป็นสี่นะครับ แล้วก็จะเป็นในหลักพันก็คือหก จะบวกนะครับด้วยเลขคงที่ทั้งหมดเลยด้วยเก้านะครับ เลขคงที่ก็คือต้องเข้าไปคูณหรือเข้าไปบวกทุกๆงวดนะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า สี่บวกเก้านะครับได้สิบสาม หกบวกเก้านะครับได้สิบห้า จะบวกกันนะครับสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดก็ได้เจ็ด อ่ะนี่แหละครับ เจ็ดตัวนี้รอไว้ก่อนนะครับเรามาหาในหลักสิบ สองตัวแรกก่อน โดยที่เราจะนำหลักพันหลักพันก็จะเป็นหก แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยบนนะครับก็คือศูนย์เราจะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็หกนะครับ หก สองเป็นสิบสอง ศูนย์คูณอะไรก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะสองบวกศูนย์ได้สอง นำเจ็ดตัวนี้มาบวกนะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า นี่แหละครับ เก้าเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเพิ่มไปหนึ่งนะครับจากเก้าก็จะเป็นศูนย์เนาะเพิ่มแต้มนะครับจากหนึ่งก็จะเป็นสองจากสามก็จะเป็นสี่ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วหลักสิบ สองตัวแรกนะครับเก้าแล้วก็ศูนย์ อีกตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็คือหลักพันก็จะเป็นหก ตามมาด้วยนะครับในหลัก ร้อยนะครับก็คือเจ็ด แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับจะเป็นสองจะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่เจ็ด เจ็ดแล้วก็สี่ หก เจ็ดนะครับเป็นสี่สิบสอง เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้า สอง หก นะครับอ่าสอง สี่นะครับสอง สี่เป็นแปด ก็จับตัดบวกกันนะครับก็เหลือเก้าเนาะ นำเจ็ดตัวนี้เข้ามาบวกนะครับ เจ็ดบวกเก้าก็เจ็ดบวกกับเก้านะครับเป็นสิบหก อ่าก็ได้เก้าศูนย์หกในหลักสิบ อ่าต่อไปในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำนะครับก็คือ หลักหน่วยนำในหลัก หน่วยบนนะครับจะเป็นศูนย์ ตามมาด้วยนะครับก็จะเป็นในหลักสิบล่างก็คือสอง จะคูณ ด้วยเลขคงที่สองทั้งสองตัวนะครับศูนย์คูณอะไรก็จะเป็นศูนย์ สอง สองเป็นสี่ ศูนย์บวกกับสี่ก็จะได้สี่นะครับ อย่าลืมนำตัวนี้ไปบวกด้วยนะครับเจ็ด สี่บวกเจ็ดนะครับได้สิบเอ็ด ก็จะลดแต้มนะครับ จากหนึ่งก็จะเป็นศูนย์เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเพิ่มนะครับจากเก้า เพิ่มไปนะครับก็จะเป็นสิบนะก็ได้ศูนย์อันนี้เป็นลดนะครับจากหนึ่งนะครับก็จะเป็นศูนย์ตามนั้นนะครับ หลักหน่วยตัวที่สามนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็จะเป็นนะครับใน หลักสิบบนห้านะครับ แล้วก็หน่วยล่างนะครับก็คือสาม จะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่สาม ศูนย์คูณอะไรก็จะเป็นศูนย์ ห้า สามเป็นสิบห้า สาม สามนะครับสาม สามเป็นเก้า ห้าบวกกับเก้านะครับได้สิบสี่ ก็อย่าลืมเจ็ดตัวนี้มาเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับสิบเอ็ดนะก็แสดงว่าเลขชนกันในที่หนึ่ง ก็ตัดหนึ่งไปตัวหนึ่งนะครับ อาจจะได้น้อยๆชุดนะครับก็จะมีเก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง แล้วก็ หลักสิบนะครับ เก้า ศูนย์ หก ก็จะมีเก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หก ศูนย์ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมาอีกไหมนะครับศูนย์ก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะ ตามมานะครับติดๆนะครับก็ ขอให้โชคดีนะครับนี่แหละครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ในงวดของวันที่หนึ่ง กันยายน เนาะอ่ะนะครับก็ใครอยากตั้งชื่อสูตรนี้นะครับเป็นสูตรไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ ขอให้นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ สิบสี่งวดแล้วนะครับ ก็ขอให้เข้านะครับติดติดกันมาอีกนะครับ เหมือนงวดที่แล้วเนาะเออนะครับก็ขอให้เข้ามาตรงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับโชคดีเนาะอ่าเหมือนงวดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับรอในสูตรนี้เนาะอ่านะครับสูตรอะไรดีนะครับเนี่ย หลักหน่วยก็ยังมาอยู่นะครับยังมาเหมือนเดิม เข้ามาสี่งวดติดแล้วนะครับรอดูนะครับในคลิปถัดไปนะครับก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ